อง ขอยินดีด้วยนะกับรายการนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าหลายๆคน ไม่รู้นะเกือบจะทุกคนละมั้งเลย ที่เกิดมาก็ก็ต้องแสวงหาก็เรียกว่าความสุขกันแหละนะ เพราะนั้นรายการนี้ก็อาจจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่จะทำให้ แต่ละท่านได้ ได้รับการเรียนรู้หรือได้รับบทเรียนที่อาจจะดูแปลกออกไปสักนิดนึงนะครับมาเอ๊ะคนกลุ่มนี้เขา เขายังไงกันนะทำไมเขาดูยิ้มแย้มแจ่มใสทำไมเขาอยู่กันได้อะไรเงี้ยนะ เพราะนั้นมุมมองในเรื่องของเรื่องความผาสุกเนี่ย ก็ต้องทำใจนิดนึงว่า
แสดงธรรม
ถ้าสมมติว่ามันมีความเห็นต่างนะมีอะไรที่อาจจะดูขัดขัด
นะ
ขัดใจนิดๆนะฮะว่าเอ๊ะ
เสีย
เรา เราเคยแสวงหาอีกทางหนึ่งแต่ทำไมแนวทางที่นำเสนอมันเหมือนจะอีกทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ลองรับฟังกันดูนะครับ
แสดงธรรมค่ะ
โดยส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่ เล็กๆมาละนะตั้งแต่เกิดมาแล้วก็คิดว่า เราก็ก็หนึ่งในในบรรดามนุษย์นั่นแหละนะครับที่ที่อยากจะได้ความสุขแต่ความสุขในตอนตอนเด็กๆเราก็แปลกกว่าเด็กอื่นๆนะ ตรงที่ว่า เราเหมือนมีคำถามอยู่ในใจนะก็ไม่รู้อาจจะเป็น สิ่งที่ติดตัวเรามานะครับ เด็กๆคนอื่นๆก็มักจะเที่ยวจะเล่นจะสนุกสนานเพลิดเพลิน แต่เรามักจะชอบไปทางวัดทางวาอ่า ชอบทางพระชอบอะไรเงี้ยนะ เพราะจำได้ว่าตอนที่อยู่ประถมศึกษาเนี่ย คุณพ่อเนี่ยเคยดุนะเคยดุว่า เนี่ยเที่ยวนี้สอบคะแนนตกลงได้อันดับที่สี่เหมือนกันนะคืออันดับที่สี่นี่ถือว่าตกลงแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณต้นๆนั่นแหละนะที่หนึ่งที่สอง คือพ่อก็บอกว่าเนี่ยแสดงว่าไปอยู่วัดเนี่ยมันอ่านหนังสือหนังหานะชอบไปนอนกับพระเนี่ยไปอยู่วัดหลาย หลายวันหลายคืนนะหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ไม่ได้ตำหนินะแต่ก็อ่ะก็ยอมรับแต่ว่าในใจมันก็เก็บไว้ลึกๆอยู่ นะครับ มีภาพตอนที่สมัยเป็นนักเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนนะ ต้องกด share screen ใช่ไหม ไปหรือเปล่า นะ อันนี้อันนี้ตอนเป็นนักเรียนประถมนะครับ สมัยก่อนมีป เจ็ด ทีนี้พอขึ้นระดับมัธยมเนี่ย เราก็ มีความประทับใจในเรื่องของ ของธรรมะอีกรอบหนึ่งนะแต่เป็นพระสายป่า สายป่าที่ท่านมาเดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านแล้วเราเอาข้าวไปใส่บาตรเนี่ยท่านบอกว่า ท่านฉันเจท่านไม่ไม่รับไม่รับเนื้อสัตว์นะ โน่นปฏิบัติธรรมกันอยู่ในถ้ำเหมือนกันนะนั่งสมาธิภาวนากันไอเรานี่ติดใจเลยนะ น่าจะเป็นช่วงปิดเทอมพอดีเพราะว่า เดินทางออกจากบ้านตามพระธุดงค์นี้ไปก็น่าจะประมาณสักสองสาม น่าจะเกือบสองร้อยกิโลนู่นแหละนะครับโดยไม่ได้บอกใคร คิดว่าคงจะไปแป๊บแป๊บเดียวนะแต่ไปติดใจอยู่ในถ้ำนะไปนั่งภาวนาสมาธิแล้วก็กินเจอยู่ที่นั่นหลายวันนะสี่ห้าวันโอ้พอกลับบ้านนะเพิ่งรู้เลยว่าคนทางบ้านนะเขาหากัน แบบเหมือนน้องจีน่านี่แหละนะวุ่นวายวุ่นวายไปหมดเลยนะครับแต่ว่าใจเราอ่ะมันมันสงบมันชอบไปทางนั้น แต่ก็แน่นอนว่าในช่วงช่วงวัยเรียนวัยรุ่นเนาะ สังคมก็จะต้องมีอิทธิพลกับเราจนกระทั่ง เราก็ได้จบการศึกษามาทำงานอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็มามีครอบครัวอยู่ที่ลำพูน เอ่อ ได้มาเจอบรรยากาศของเมืองทางเหนือเนาะโดยเฉพาะเชียงใหม่โดยเฉพาะลำพูนด้วยนะครับ ที่เป็นเมืองนักบุญเนาะ โดยเฉพาะครูบาศรีวิชัยหรือว่านักบุญแห่งล้านนาไทยเนี่ยหลายๆท่านก็คงจะเคยได้ยินกิตติศัพท์ เราชอบใจนะตามไปจนกระทั่งถึงพระบาทห้วยต้ม ที่มีเขาเรียกว่ากลุ่มศรัทธาญาติโยมอะไรที่มารวมกันเป็นเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนเลย นะ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะเดี๋ยวนี้ก็ยังมีแต่ว่าอาจจะ อาจจะลดไอ เขาเรียกว่าอะไร ลดศรัทธาลดปริมาณของคนที่กินมังสวิรัติหรือกินเจเนี่ยไปบ้างนะครับนะแต่ว่าก็ถือว่าได้เป็น เป็นเครื่องเตือนใจหรือว่าเครื่องสะกิดใจเราที่ทำให้เราได้ เหมือนเหมือนว่าย้อนไปว่าสมัยเด็กเราเคยมีอะไรที่ที่ติดใจไม่เรียกว่าค้างคาใจนะแต่ว่าประทับใจอะไรอยู่ลึกๆเหมือนจิตใต้สำนึกอะไรเงี้ย ก็เลยได้มามาสนใจในเรื่องของมังสวิรัตินะครับเวลาไปพาเด็กไปเข้าค่าย ที่ถ้ำโน้นถ้ำนี้หรือสถานที่ตรงไหนที่มัน มีเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยเราก็รู้สึกจะชอบใจ จนกระทั่งได้มาเจอหมู่กลุ่มของชาวอโศก ในปีสอง พันห้าร้อย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าตอนนั้นชาวอโศกมาตั้งสำนักอยู่ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราก็ได้ไปคบคุ้นไปสนทนา แล้วชีวิตเราก็เปลี่ยนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับก็ลดละอบายมุขแล้วก็เลิกเนื้อสัตว์ทันทีอะไรเงี้ย นะ แล้วก็พากิจกรรมพาทำกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนครูบาอาจารย์ นะโดยเฉพาะที่อำเภอจอมทองที่เราสอนอยู่เนี่ยก็มีกลุ่มนักเรียนมากขึ้นมากขึ้นจนเราไปจัดพุทธศาสนาวันอาทิตย์ที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง เอ่อเริ่มจากตัวเราเพียงเพียงคนเดียวหรือครอบครัวเดียวเนี่ย นะเราก็สามารถที่จะ โน้มน้าวหรือว่าเหนี่ยวนำให้เกิดกิจกรรมพวกนี้ในระดับอำเภอขึ้นมานะครับ นะเดี๋ยวน้องสุทธยาคงจะเสริมได้ตรงนี้ว่าตัวเองแวบๆเข้ามา ช่วงไหนบ้างนะฮะอ่า คือ
ใช่ค่ะหนูเป็นลูกศิษย์ครูที่โรงเรียนจอมทองค่ะ
อ่า เนี่ยชีวิตเราเนี่ยได้ได้เริ่มเข้าหาความสุขอีกอีกมิติหนึ่งอ่ะ นะ นะที่จะขมวดตรงนี้ก่อนก่อนที่จะไปข้างหน้าก็คือว่าที่จริงความสุขแบบ แบบโลกโลกแบบทั่วๆไปเนี่ย คล้ายๆว่าเหมือนเหมือนเราเกิดมามันมีทางสองทางให้เราเดิน นะเราเห็นแล้วนะเห็นแล้วเอ้ยทางนี้ก็น่าสนใจนะไปทางสงบไปทางธรรมะอะไรเงี้ยแต่อีกทางนึงเนี่ยก็คนทั่วไปเขาก็ นิยมกันนะนะกินสูบดื่มเสพ ก็นั่นแหละเราก็ต้องลองเลือกดูแต่ตอนแรกก็คงคงเลือกไปทาง ทั่วๆไปก่อนแหละนะครับทีนี้พอได้มามาเจอ อ่าเหมือนว่าเจออะไรล่ะผู้ชี้ทางเจอสัตบุรุษนะ เราก็หันเหชีวิตแล้วก็ปรับเปลี่ยนทันทีเลยจะเรียกว่ายูเทิร์นจะเรียกว่ากลับตัวอะไรก็แล้วแต่นะพลิกผันชีวิตเลยนะครับก็ เข้ามาหาความสุขอีกแนวหนึ่งก็คือความสุขที่ ที่มันเกิดขึ้นจากจิตใจที่เราได้ลดได้ละได้ปล่อยได้วาง นะปรับเปลี่ยนแม้กระทั่งไปถึงอาชีวะนะครับไม่ใช่แค่กิจกรรมการงานการพูดการคิดเท่านั้นนะแต่ว่าปรับไปจนกระทั่งถึงอาชีพหมายถึงการเป็นเป็นครูที่เคยสอนวิชาทั่วๆไป ก็มาสอนทางด้านพุทธศาสนานะมาทำกิจกรรมนอกเวลาวันเสาร์อาทิตย์ปิดเทอมกลางค่ำกลางคืนก็แทบจะไม่ได้หยุดได้หย่อน นะมีการเรียกร้องหรือว่ามีความสนใจกลุ่มไหนต้องการเราเราก็จะดันด้นไปหาแล้วก็พากันทำกิจกรรมนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกว่า นะเรื่องธรรมะเนี่ยกลับกลายเป็นจุดสนใจของเด็กๆในในยุคนั้นในช่วงนั้นนะครับ โดยเฉพาะค่ายทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นที่เล่าลือมากจนกระทั่งโรงเรียนจอมทองได้เป็น โรงเรียนสิ่งแวดล้อมดีเด่นของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เยาวชนที่เติบโตขึ้นมานะแล้วก็พยายามที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ หรือเรียกว่าจัดค่ายต่อเนื่องต่อเนื่องกันเนี่ยนะจนกระทั่งมีรุ่นพี่รุ่นน้องดูแลกันเข้มแข็งแล้วก็ขยับประเด็นเรื่อง ในเชิงปฏิบัติธรรมเนี่ยเข้าไปสู่ประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะอยากให้นักเรียนเนี่ยได้มีโอกาสที่จะแสดงความสามารถได้แสดงศักยภาพของตนเอง ในการคิดแก้ปัญหาในการลงมือปฏิบัตินะโดยเฉพาะเอาประเด็นปัญหาของท้องถิ่นเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็ให้เด็กเนี่ยได้คิดเองทำเองปฏิบัติเองรับผิดชอบตัวเอง ครูก็เป็นเพียงแค่ผู้ช่วย นะครับ ถามว่าช่วงนี้มีความสุขไหม มันมีมันมีอีกแบบหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยนะรับผิดชอบนะ คิดดูแล้วกันนะเอาลูกเอาหลานเข้ามานะทั้งเด็กหญิงเด็กชาย แล้วบางทีก็ต้องเดินทางไปที่ไกลๆที่ลำบากลำบาก บางทีก็ใช้เวลากันหลายวันนะครับแต่เราก็ก็กล้าที่จะทำ กล้าที่จะเสี่ยง นะแล้วก็เป็นผู้นำก่อนแล้วเด็กเขาก็ทำตามนะครับ เราเชื่อว่าจิตวิญญาณแบบนี้เนี่ยมันมันปลูกฝังได้ มันสร้างได้การศึกษาแบบนี้เราเรียกว่าการศึกษาตามอัธยาศัย ก็คือเรียนรู้เรียนรู้แบบนอกระบบเรียนรู้นอกตำรา แต่เอาของจริงเลยวิถีชีวิตจริงๆเลยมาให้เขาเรียนรู้แต่เขาก็ลงมือทำกันจริงๆเลย ตอนนั้นเนี่ยเยาวชนของเราหกคนเนี่ย เดินทางจากจอมทอง ไปดับไฟป่ากันที่ห้วยขาแข้ง ที่จังหวัดอุทัยธานี ก็ตอนนั้นเขาอยู่ระดับระดับวิไลครูระดับอาชีวะกันละนะครับคือโตแล้ว แต่พอได้ข่าวทางทีวีว่าเนี่ยมีไฟป่าเกิดขึ้นกันที่ห้วยขาแข้งดับไม่ได้สักที เป็นเดือนว่างั้นนะเขาก็ คงจะปิดเทอมกันละแต่เรายังยังทำงานอยู่ไปด้วยไม่ได้วันนี้พวกผมจะไปดับไฟป่าช่วยเขา เรามีความมั่นใจเลยว่าเยาวชนของเราที่ปลูกฝังมาเนี่ยเขาได้รับรู้นะเขาได้ซับทราบ วิถีวิธีคิดวิธีดำเนินงานวิธีอะไรต่างๆแทนเรานะครับ แล้วเขาก็ไปกันจนได้แล้วก็ประสบผลสำเร็จในการทำงานกลับคืนมาเอามา ประสบการณ์มาเล่าให้สู่น้องๆฟัง สิ่งที่อยากจะสื่อตรงนี้นะ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมตัวอย่างนิดหน่อยเนาะแต่ว่าอยากจะสื่อว่า เหตุที่เรากล้าที่จะคิดกล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำ เราไม่ใช่คนเก่งเพียงคนเดียว แต่เราเพียงแค่พอจุดประกายพอเรานำเสนอ นะพอเราแบ่งปันไปกลับกลายเป็นว่ามีคนรับได้ เออความสุขแบบเนี้ยความสุขแบบเสียสละ อย่างอย่างที่ไปห้วยขาแข้งเนี่ย ทุกคนไม่มีตังค์กันเลยนะ เออ แล้วทำไงดีจะไปไปขอหน่วยงานต่างๆทางไฟป่าภาคเหนืออะไรต่างๆไปไปส่งเด็กหน่อยนะครับเด็กจะไปดับไฟป่าที่ห้วยขาแข้งเขาบอกว่าโอ้ผมรับไม่ได้มันเป็นความรับผิดชอบที่ ที่เกินกำลังละแล้วมันเสี่ยงเกินไป แล้วก็ไม่รู้ว่าเยาวชนนี่จะไปมีประโยชน์จริงหรือเปล่าหรือไปหลอกไปเที่ยวกันหรืออะไรเงี้ย ไม่มีใครกล้ารับผิดชอบ เด็กๆก็ไปขอรับบริจาคนะจากจอมทองนี่ได้ไปสักพันหนึ่งมั้งไปได้ที่ในตัวเมืองเชียงใหม่อีกพันมีเงิน สองพัน บาทไปห้วยขาแข้งกันคิดดูแล้วกัน นะแต่ที่เขากล้าทำอย่างนี้ได้ เพราะว่าอะไรเพราะเราก็พาทำอย่างนี้แหละมาก่อน นะที่ทำงานในที่ พื้นที่ของเราที่ดอยอินทนนท์เราก็ไม่เคยเลี้ยงเด็กด้วยเงินด้วยทอง แต่ว่าเอา เอาประสบการณ์จริงๆอ่ะให้เขาโบกรถให้เขาเข้าชุมชนไปเนี่ยอยู่กับชุมชนกินอยู่อะไรต่างๆเหล่านี้อยู่กับธรรมชาติจริงๆเลยเขาก็ได้ได้เผชิญปัญหาแล้วเขาก็ได้แก้ปัญหา นั่นแหละคือสิ่งที่เขาค้นพบตัวเขาเอง นะครับเราเองก็ภาคภูมิใจเราเองก็มีความสุขไปด้วยว่าเออบทบาทของครูเนี่ย มันไม่ใช่แค่สอนในในตำรับตำราหรือว่าในหลักสูตรที่เขาบังคับมาแค่นั้นแต่ว่าเออเราเราได้มีโอกาสในการที่จะทำหน้าที่ตรงเนี้ย นะโดยที่เราก็จะเรียกว่าอะไรงานมันผลักดันให้โตขึ้นมา ก็ไม่เชิงว่าคิดเองทำเองหรอกนะแต่ว่า อ่าเนี่ยกิจกรรมต่างๆมันได้หล่อหลอมเรา คิดว่าประสบการณ์แบบนี้เป็นการเรียนรู้ที่มัน มันมีค่ามากอ่ะอ่ะใครจะมีความสุขเหมือนเราอ่ะที่เห็น เห็นเด็กไปขึ้นรับรางวัลตอนนั้น นายกอนันต์ปัญญารชุน นะบอกว่าเด็กของเราก็ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวชนะเลิศอันดับหนึ่งเลย นะ จริงๆแล้วทุนเขาบอกว่าเขาตั้งทุนไว้สองสองหมื่นห้า แต่พอไปรับจริงๆอ่ะ นายกไม่ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่มั้งเขาเขียนเช็คให้หนึ่งแสนบาท จนกระทั่งเด็กเรางงเลยบอกว่าโอ้เขาใส่ซองผิดมั้งนะเช็คเอาไปคืนเขาบอกว่าไม่ใช่หรอกหนู พวกกิจกรรมของพวกหนูว่าพวกเราอายที่จะให้สองหมื่นห้าว่างั้นนะ อันนี้คือคือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราก็เป็นเศษเสี้ยวหนึ่งเนาะที่เอามาเล่าสู่กันฟังในเวลาอันใกล้ๆตรงนี้ว่า คือถ้าหากว่าเรากล้า กล้าที่จะออกจาก ออกจากมุมมืดที่เรา สมัยก่อนเราก็คิดว่ามุมสว่างอะไรไอ้ความสุขแบบโอ้ได้ลาภยศสรรเสริญอะไรเยอะๆอะไรเงี้ยนะแต่ว่าก็อีกมุมหนึ่งที่ที่พามาเสียสละพามาลำบากทุกข์ยากอะไรเงี้ยนะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกลับกลายเป็น ความสุขที่ ที่มันลึกมากๆเลยนะจะเรียกว่ามันอยู่ในหัวใจลึกๆอันนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ
ค่ะ ตอนนั้น ค่ะเข้าใจค่ะตอนนั้นหนู
เอาเอาประมาณนี้
ค่ะ
อ่า
ตอนนั้นหนูยังจำได้ว่าครูภาพครูก็คือว่า อ่าได้ยินเสียงหนูไหมคะพอได้ยินไหมคะ
อ่าได้ยินได้ยิน
ค่ะคือภาพของครูคือครูไม่ใส่รองเท้ามาสอนหนังสือแล้วครูก็ตัวผอมๆแล้วก็หนูเคยไปช่วยครูอ่าใส่ลูกกลอนเขาเรียกอะไรนะฟ้าทลายโจรนะคะหนูก็ได้เรียนรู้สมุนไพรเหมือนกับว่าครูจะได้แบบนำเรื่องราวที่มันนอกตำรามาให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ได้รู้สึกว่าภาคภูมิใจหนูหนูรู้สึกว่า
อ่าฮะ ใช่
หนูได้รู้จักอโศกผ่านทางครูสุเมธค่ะพอตอนโตขึ้นมาแล้วมาเจออาจารย์หมอเขียวก็เลยยิ่งรู้สึกว่าโอ้นี่ท่านเป็นคนกลุ่มเดียวกันก็เลยยิ่งมีความประทับใจมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะค่ะ โอเคนะคะ ลำดับต่อไปเป็นท่านใดดีคะพี่ณรงค์ อ๋อครูครูเจนดีไหมคะค่ะ ครูทัศบูรณ์นะคะค่ะ เป็นแม่บ้านของครูสุเมธนะคะค่ะเรียนเชิญครูทัศบูรณ์ค่ะ ประสบการณ์ของท่านนะคะท่านเป็นผู้ป่วยมาก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวถ้าครูทัศบูรณ์ครูทัศบูรณ์เปิดไมค์ได้ไหมคะ
ก็
ค่ะได้แล้วค่ะ
ให้ อาจารย์ทัศบูลเล่า ชีวิตก่อน